จังหวัดนนทบุรี ปศุสัตว์จังหวัดนนทบุรี ร่วมกับบริษัท CP ALL จำกัดมหาชน ผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery จัดกิจกรรมเนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก 28 กันยายน 2566 ภายใต้โครงการชุมชนคนรักหมา 4 ขาหน้าเซเว่น ให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์ ลดพฤติกรรมก้าวร้าว และเพื่อสุขภาพที่ดีของสัตว์เลี้ยงในระยะยาวโดยมีบริษัท Perfect Companion Group จำกัด หรือ PCG และบริษัท International Pet Food จำกัด หรือเจอไฮร่วมนำอาหารสุนัขและอาหารแมว มามอบให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน ที่ร้าน 7-Eleven สาขา 18555 แยกนนทบุรี รัตนาธิเบศร์ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีภายในงานได้รับเกียรติจากนายพัฒนาสิน อำขำ ปลัดอำเภอเมืองนนทบุรี เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการ และนายสัตวแพทย์ไทยวิวัฒน์วรรณสุข ปศุสัตว์จังหวัดนนทบุรี นำทีมสัตวแพทย์พร้อมเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์จังหวัดนนทบุรี มาให้บริการทำหมันสุนัขและแมว โดยมีนายสมภพตราศรีและนางสาวรติชา วิริวุฒิกร ผู้แทน CPO ร่วมงาน
ขอขอบคุณบริษัท CPO จำกัดมหาชน มีการช่วยเหลือตรงนี้ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง น้องหมาน้องแมวก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคใกล้ตัวเรา ถ้าติดโรคจะรักษาไม่หาย เราต้องระมัดระวังดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดี ด้วยการฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปีผ่าตัดทำหมันเพื่อควบคุมประชากรสุนัข
สำหรับโครงการชุมชนคนรักหมา CPO จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2557 เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้การดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างถูกต้อง ลดการทอดทิ้ง พร้อมให้บริการทำหมันฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามปณิธานองค์กร Giving and Sharing ของ CPO
True และ DTAC เรารวมกันเพื่อให้คุณได้ใช้สัญญาณ 5G ทั่วไทย